โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel BEER CFC และนี่คือรายการ Chelsea Everyday นะครับ รายการที่เราจะมาอัปเดต ข่าวสาร เชลซี ความเคลื่อนไหวของตลาดซื้อขายนักเตะกันในทุกๆวันนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ผมขอเทสเสียงก่อนนะ เพื่อไม่ให้พลาดเหมือนเมื่อวาน มีไหม โอเค เสียงดังฟังชัดนะครับ ก็ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ต้องบอกว่า มี ข่าวลือ มีกระแสข่าวเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะใน ผู้เล่นแนวรับเนี่ยที่มีข่าวว่าเชลซีต้องการที่จะเสริมแนวรับด่วนก่อนที่จะไปลุยศึก FIFA Club World Cup นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า วันนี้ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวมาก แต่เดี๋ยวเรามาสรุปว่ามีใครกันบ้างที่เชลซีให้ความสนใจดีกว่านะครับ แต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์ วันสบายๆก็ขอไปอัปเดตนะครับสำหรับผู้เล่นเชลซีที่ไปร่วมงานการแข่งขัน F1 นะที่สเปนนะครับ ก็มีทั้งรีซ เจมส์นะครับรีวายโควิลแล้วก็โคพาเมอร์นะวันนี้ไปดูการแข่งขัน F1 แบบชิลๆนะครับ ก็ได้เรียกว่าได้พักผ่อนแต่ไม่ได้นานนะ เป็นระยะเวลาช่วงเนี่ยประมาณสุดสัปดาห์นี้ แล้วก็เดี๋ยวเชลซีก็จะต้องเตรียมตัวเดินทางไปอเมริกาแล้วนะครับ ตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะเปิดแล้ววันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน เพื่อให้ทีมนะที่เล่นใน FIFA Club World Cup ได้เตรียมเสริมทัพกันไปก่อน ซึ่ง เราก็ได้เห็นละการเสริมทัพดีลแรกของเชลซี นะครับนั่นคือเลียมดีแลปจากอิปสวิชทาวน์นะแล้วก็ตอนนี้ถ้าพูดถึงเกมรุกแนวรุกกองหน้าเชลซีจำเป็นมากๆแต่ว่าข่าวที่มีกระแสมาแรงมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นฮูโก้เอกิติเค นะครับที่มีข่าวว่าเชลซีเนี่ย ใกล้ที่จะคว้าตัวใกล้ที่จะได้ตัว สำหรับผมเนี่ยก็พูดไปแล้วในเรื่องของกองหน้าที่คิดว่า แหมมันเป็นสไตล์ใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเลียมดีแลบที่ใครบอกว่านี่เป็นนิวคอสตาหรือเปล่า มีความเป็นไปได้นะครับสำหรับเลียมดีแลบที่ค่อนข้างจะรูปร่างสูงใหญ่บางคนก็บอกว่าเป็นนิวแฮร์รี่เคน นะครับ เป็นกองหน้าทีมชาติอังกฤษเบอร์ 9 ตัวสไตรเกอร์ตัวจบสกอร์สำหรับอีกคนหนึ่งที่ ผมติดตามข่าวแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไปได้มากที่เชลซีเนี่ยจะคว้าตัวเพราะว่าทั้งอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูให้ความสนใจฮูโก้เอกิติเคนะครับแต่ถ้าเราไปดูเนี่ยสไตล์การเล่นก็จะค่อนข้างจะคล้ายกับนิโคลัสแจ็คสันเพราะนั้นน่าสนใจ ผมเชื่อว่าเชลซีหลังจากเสริมนะผู้เล่นแนวรุกอย่างเลียมดีแลบแล้วเนี่ยก็เตรียมที่จะเสริมอีกคนหนึ่ง นะเพราะว่าคิดว่าตอนนี้เลียมดีแลบในวัย 22 ปีเนี่ย ยังไม่ใช่ ระดับ World Class ที่เป็นตัวจบสำหรับเชลซีแต่แน่นอนสามารถพัฒนาได้นะครับสามารถ มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นทั้งทีมชาติและกับเชลซีอีกระยะยาวถ้ามองการไกลแต่ว่าด้วยเกมการแข่งขันที่มันจะเข้มข้นมากๆในฤดูกาลหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับบอลถ้วยในประเทศต่างๆเนี่ย การที่จะมี กองหน้าอีกสักคนหนึ่ง นะครับตัว big name อย่างที่เราติดตามกันไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนวิกเตอร์เกียวเคเรสนะครับหรือว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยก็จะทำให้ เอามาแบบประสบการณ์ที่พร้อมใช้เลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ กองหลัง นะครับที่เป็นตำนานของเราอย่างจอห์นเทอร์รี่เนี่ย ก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเชลซีจำเป็นจริงๆที่จะต้องมีกองหน้าระดับ World Class เพื่อจะได้ยกระดับแล้วก็ไป ลุ้นนะครับต่อสู้ในการแข่งขันกับทีมอื่นๆแน่นอนอาร์เซนอลพยายามที่จะพัฒนาและก็คว้าแชมป์ด้วยนักเตะดาวรุ่ง แต่ก็ยากมากที่จะประสบความสำเร็จนะครับเป็นได้แค่ท่านรอง นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าเงื่อนไขโครงสร้างของเชลซีที่พยายามที่จะ ควบคุมอายุผู้เล่น แล้วก็ค่าเหนื่อยค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแต่ว่าถ้าต้องการที่จะประสบความสำเร็จใน step ต่อไปไม่ว่าจะเป็นการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก หรือว่าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามจำเป็นมากๆเลยที่เชลซีเนี่ยจะต้องจัดกองหน้าระดับโลกซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วเมื่อวานนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่า ตอนนี้ ถึงแม้ว่าเราจะมีเลียมดีแลปวัย22 ปี นะครับแต่วิกเตอร์โอซิมเฮน วิกเตอร์คิวเคเรสเนี่ยอายุ 26-27 เนี่ย ก็ยังเป็นวัยที่อยู่ในช่วง peak แล้วก็สามารถถ่ายทอดหรือ ร่วมนะครับนำพาทีมแล้วก็ประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาแชร์กับ รุ่นน้องดาวรุ่งของเชลซีได้เราใช้ในระยะสั้น ก็คือ อย่าง world class อย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยที่ผมบอกว่าตัวจบ ในระยะสั้นนี้ไม่ได้หมายความว่าใช้ได้แค่ปี2ปี นะครับ 3-4 ปีใช้ได้ในขณะที่เราก็รอฟูมฟัก เลียมดีแลปขึ้นมาเป็นกองหน้าสุดแกร่งอะไรก็ว่าไปนะครับตอนนี้ก็จำเป็นมากๆนะแต่ว่าในขณะเดียวกันผมกังวลอยู่อย่างเดียว มีความเป็นไปได้จากแหล่งข่าวนะครับที่บอกว่าเชลซีมุ่งมั่นเดินหน้าเอาจริงกับดีลนี้ ฮูโก้ เอกิติเค มีความเป็นไปได้ที่จะคว้าตัวมา จะปาดหน้าทุกทีมที่กำลังเล็งเขา แต่ ถ้าเกิดว่าเสริมกองหน้า2ตัวแล้วเลียมดีแลปฮูโก้ เอกิติเค เชลซี ยัง จะปิดดีล big name อย่างวิกเตอร์โอซิมเฮนหรือวิกเตอร์เกียวเคเรสหรือไม่นะครับ ช่วงนี้ก็มีกระแสว่าถ้าพลาดดีลโอซิมเฮน เป็นไปได้ที่จะมุ่งไปสู่เกียวเคเรสหรือเปล่า และฮูโก้ เอกิติเคเนี่ยจะมีผลหรือเปล่ากับการที่ว่าถ้าได้แล้วอาจจะไม่ได้เสริมตัวที่ 3 ใครจะไปซื้อกองหน้าถึง 3 ตัวในซัมเมอร์เดียว หรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามนะครับ แต่ว่าเนี้ยเราจะมา พูดถึงในเรื่องของกองหลัง นะ ตอนเนี้ยผมคิดว่าดีลกองหน้าก็คงจะต้องปล่อยเดินไปสักระยะหนึ่ง แต่สิ่งที่โฟกัสมากๆสำหรับเชลซีตอนนี้ก็คือการเสริมแนวรับ ให้ได้ก่อนที่จะไปเล่น FIFA Club World Cup ทำมันเล่นไหม FIFA Club World Cup เนี่ยก็ต้องบอกว่าเฮ้ย ไม่ใช่ไม่เอานะ ไม่ใช่ไม่ลุ้นนะครับ มันถึงจะเป็นทัวร์นาเมนต์เหมือนคล้ายๆ Pre-season แต่ว่า ปีนี้นะครับฤดูกาลนี้มันเป็นการจัดแบบคล้ายๆบอลโลก ซึ่งมีทีมเข้าร่วมถึง 32 ทีม มีรอบแบ่งกลุ่ม เสร็จแล้วก็ค่อยไปรอบน็อกเอาท์ นะครับ แล้วก็เงินรางวัลที่เพิ่มขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น FIFA Club World Cup ปีนี้คือการเริ่มต้นแบบจริงจัง มากที่สุดเป็นครั้งแรก ถึงแม้ว่าเราจะเคยได้แชมป์มาแล้วนะครับ แต่ถ้าเราสามารถคว้าแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องนะ หลังจากที่ได้แชมป์ Conference League แล้วไป FIFA Club World Cup เนี่ยก็จะได้ โหยิ่ง สร้างความฮึกเหิม สร้างความมั่นใจให้กับ นักเตะและก็สโมสร อีกมากมายเลย พร้อมที่จะลุยในทั้งพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ก็ต้องบอกว่า FIFA Club World Cup ปีนี้ไม่ได้ง่ายเลยนะ ต้องเจอทีมใหญ่ๆ อย่างปารีสนะครับมาดริด นะครับแมนซิตี้แล้วโอ้โหอีกหลายๆทีมเลย เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ได้ ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันครบ 32 ทีมแล้ว และทีมล่าสุดจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเรื่องของความพร้อมของการเสริมทัพ โดยเฉพาะผู้เล่นแนวรับของเชลซีเนี่ย ว่าจะ ได้ใคร นะครับ มาร่วมทีมก่อนที่จะไปเล่นคลับเวิลด์คัพหรือเปล่าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปนะครับ เราจะมาอัปเดตกันแบบวันต่อวัน ซึ่งผมเชื่อว่าตลาดซื้อขายเข้มข้นแน่นอนเชลซีต้องการพยายามที่จะปิดดีลให้ได้อย่างรวดเร็วภายในสัปดาห์นี้เนี่ย น่าจะมีข่าวการเสริมกองหลังเข้ามาอีก1คนนะครับ ก็วันอาทิตย์นี้เนี่ยที่ผ่านมา1วันเนี้ยผมก็ตามข่าวกองหลังว่ามีใครที่จะมีกระแสที่จะเป็นความเข้มข้นมีโอกาสที่น่าจะได้มากที่สุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ ข่าวค่อนข้างน้อย สำหรับการเสริมทัพ เพราะฉะนั้น เราไปสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครทราบแล้วก็ไม่เป็นไร แต่เผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะว่าเชลซีได้เล็งแล้วก็ได้ดูใครไว้บ้างสำหรับการเสริมทัพในแนวรับของเชลซี นะครับ ก็เอาหลักๆเลย เอาหลักๆเริ่มจากตัวที่อยากได้ก่อนเลย แล้วก็ จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวจบแล้วก็มีความเป็นไปได้มาก นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาร์คเกฮี ของคริสตัลพาเลสนะครับ แล้วก็จาร์ราดเบรนเวตนะซึ่งก็หลายคนก็ได้พูดถึงกันในช่วงนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันดูง่ายๆอายุ 22 กับ 24 เบรนเวตเนี่ยอยู่กับเอเวอร์ตัน แล้วก็มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 52 ล้านปอนด์ นะหรือ50 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ แต่ว่าทั้งสองคนนี้ ก็ มีปัญหาสำหรับเชลซีในเรื่องของค่าตัวแหละ แล้วทั้งสองทีมก็ไม่ได้อยากจะปล่อยให้กับทีม นะครับ ไม่ได้อยากจะปล่อยให้กับเชลซี ไม่ว่าจะเป็นมาเกฮีที่เชลซีก็ได้มีการพูดคุยมาก่อนหน้านี้แหละ นะครับ ในช่วงตลาดที่ผ่านมา แล้วก็ จาร์ราดเบรนเวตนะครับ ที่ตอนนี้มีกระแสแรงมาก จริงๆก็บอกว่าแฟนบอลอยากได้แหละนะฮะแต่ถ้าถามผมเอาแค่2ตัวนี้เนี่ย ผมยังมองว่ามาร์เกฮีน่าจะเป็นตัวจบในแนวรับของเชลซี เนื่องจากว่า ทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยก็สามารถ เล่นร่วมกับรีวายโควิลได้รีวายโควิลเนี่ยเป็นตัวหลักแน่นอนเพียงแต่ว่า อีกตัวหนึ่งคู่เขาที่จะต้องการตัวที่มีประสบการณ์ตัวจบนะครับ อย่างเวสลีย์โฟฟาน่าแน่นอนเก่ง แต่มีปัญหาการบาดเจ็บมาตลอดนะครับโตซินอาราบิโอโยหรือแม้แต่บาเดชิลเองเนี่ยยังไม่มีความนิ่ง แล้วรวมถึงเทรเวอร์ชอโลบาเนี่ยก็อาจจะถูกปล่อยตัว ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะ ก็คงอยู่ที่การมาของผู้เล่นเซนเตอร์คนใหม่นะครับ ว่าจะเป็น ใคร ซึ่ง2ดีลนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนสำหรับเชลซีนะ อย่างเช่นจารัดเบรนเวตเนี่ย เชลซีอาจจะเสนอที่ค่าตัว 50 ล้านปอนด์แต่มีข่าวว่าเอเวอร์ตันเองก็อยากจะได้ที่ 70 เป็นอย่างน้อย นะ มันไม่ใช่ปัญหาว่าเชลซีมีตังค์50 หรือ 70 แต่ปัญหาคือว่า มัน overrate ไปหรือเปล่า แพงเกินไปหรือเปล่านะครับ ก็เลยทำให้ แหมอยากจะได้ตัวจบที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว แต่ มันก็ไม่ง่ายในซัมเมอร์นี้ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดสัปดาห์นี้ 10 วันนี้นะครับ ไม่ถึง 10 วันขออภัยก็ในสัปดาห์นี้จะเอาเลย เพราะว่าเดี๋ยวต้องเตรียมตัวบินไปนะครับ เก็บตัวที่อเมริกาแล้ว นะจะไปเล่นกับ FIFA Club World Cup ในช่วงนี้เลยเนี่ยจะทันไหม อันนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด แต่ว่า ข่าวที่มีข่าวไปทั่วกับว่าเชลซีเนี่ยสนกองหลังไปทั่วก็ต้องบอกว่าก็มีหลายคน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอเรล ฮาโต้กองหลังดาวรุ่งจากอาแจ็กซ์นะครับ อายุ 19 เท่านั้น ตอนนี้ก็ แต่ยังไม่มีสำหรับผมที่ติดตามเนี่ยมันแค่แบบว่าเอ๊ะ อาจจะแฟนบอลสนใจนักข่าวบอกว่าเชลซีอาจจะเล็งๆให้ความสนใจ แต่ยังไม่มีความแน่ชัด นะครับในส่วนนี้ แล้วก็ อีกคนหนึ่ง มาริโอ กิลล่านะครับกองหลังลาซิโอซึ่งก็เป็น นะครับเด็กจาก Academy ของเรอัลมาดริดด้วย นะครับ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่องของค่าตัวที่ เชลซีคิดว่า มาริโอ กิลล่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ35ล้านยูโร นะครับแต่ลาซิโอบอกว่า50ล้านเป็นอย่างต่ำแล้วค่อยมาคุยกัน นะครับก็เลยผมยังไม่คิดว่า เชลซีจะไปมองถ้าเกิดว่าต้องการ กองหลังเซนเตอร์แบ็กที่จะมาคู่รีวายโควิลตอนนี้ที่เป็นตัวจบเนี่ย คิดว่าสโมสรน่าจะมอง ทีมในนักเตะในอังกฤษมากกว่า นะครับแล้วก็ ตัวอื่นน่ะมันก็มีกระแสว่าอาจจะเป็นตัวเลือกไง อาจจะเป็นตัวที่ เชลซีให้ความสนใจอยู่แหละ นะครับแต่ยังไม่ได้มีการรายงานเข้ามานะครับมากอย่างเข้มข้นว่า ใกล้จะได้ตัวใครหรือติดต่อทาบทามใครเป็นพิเศษนะเพราะนั้นตอนนี้ ยังไม่มีกระแสข่าวในวันอาทิตย์เนี่ยพรุ่งนี้วันจันทร์น่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้นแต่ตอนนี้ก็เลยต้องใช้ความรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเชลซี พยายามนะอยากที่จะได้นักเตะจากพรีเมียร์ลีกเข้ามามากกว่านะตอนนี้ต้องการตัวประสบการณ์ ตัวจบ นะครับเพราะนั้น จาร์ราด เบรนธเวตแล้วก็มาร์คเกฮีเนี่ยถ้าสามารถปิดดีลได้ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ผมถ้าเกิดว่าเอาถามผมนะ เพื่อนๆถ้าถาม2คนนี้คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย ว่าอยากได้ใคร นะครับ แต่ถ้าถามผม ถ้าเลือกได้ผมก็อยากจะได้มาร์คเกฮี ผมคิดว่าจบ คู่กับรีวายโควิลเนี่ยเป็นตัวหลักของทีมและพร้อมลุยทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกเลย นะครับแต่ว่าเรื่องบอลถ้วยอะไรก็ไป rotation กันก็ว่าไป นะครับคอมเมนต์กันมาบอกหน่อยว่าอยากได้ใครเข้ามา เสริมทัพนะครับสำหรับเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยเฉพาะในสัปดาห์นี้จะได้ไหมเราไปติดตามอัปเดตข่าวกันไปแบบวันต่อวันกับเชลซี everyday กับผม BEER CFC นะครับ ก็ เนี่ยถ้าดูเหรอ เบนเวตนะครับ มาเกฮี ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ เชลซีเล็งดีนฮุยเซ่นนะของบอร์นมัธ แต่ว่าก็ถูกเรอัลมาดริดเนี่ยจัดไปเรียบร้อยแล้ว ปาดไปเรียบร้อยแล้วไม่สามารถดึงมาร่วมทีมได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เชลซีพลาดไม่ได้แล้วนะครับ สำหรับความรู้สึกของผมที่ติดตามสโมสรมา จำเป็นที่จะต้องปิดดีลให้ได้โดยเร็วแต่จะเป็นใคร นะครับจะไปทางอิตาลีสเปนอะไรไหมหรืออาแจ็กซ์นะครับก็เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันอัปเดตไปด้วยกันทุกวันนะครับแล้วก็สบายๆแบบนี้แหละ นะครับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ นะครับส่วนสุดท้าย นิดนึง นะครับที่อยากจะอัปเดตกันก็คือทีมที่ 32 ทีมสุดท้ายนะครับที่จะได้มาเข้าร่วมรายการ FIFA Club World Cup หรือว่าชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับแล้วก็ได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับเชลซีด้วย นั่นก็คือ LAFC นะครับซึ่งมีกองหน้าอย่างโอลิเวีย ชิรู นะครับ อดีตผู้เล่นของเราด้วยนะครับก็ได้เข้ามาสู่รอบแบ่งกลุ่มสำเร็จซึ่งเชลซีเนี่ยก็จะอยู่กลุ่มเดียวกับฟลามิงโก นะครับซึ่งมีใคร จอร์จินโญ่ นะครับที่เพิ่งย้ายไปจากอาร์เซนอลนะก็อยู่ฟลามิงโก นะครับอยู่กับ LAFC แล้วก็อีกทีมหนึ่ง เอสปาเรนเดอตูนิซีเนี่ย นะครับก็ เกมแรกของเชลซีใน FIFA Club World Cup นะครับก็จะเตะคืนวันที่ 16 เวลาตี 2 ก็คือต่อเช้าวันที่ 17 นะครับซึ่งเชลซีเนี่ยก็จะเจอกับ LAFC เลยซึ่งเพิ่งประกาศ นะครับก็เพิ่งเอาชนะคลับอเมริกาแล้วก็ได้เข้ามาร่วมรายการนี้เป็นทีมที่ 32 เป็นทีมสุดท้ายนั่นเอง นะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามโปรแกรมการแข่งขัน โดยเฉพาะ 3 เกมแรกของเชลซีกันเดี๋ยวเราจะทำโปรแกรมใน เพจของชมรมเชลซีประเทศไทยนะครับเพจเชลซีไทยก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Channel BEER CFC ของเราเนี่ยก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวความพร้อมของการ เดินทางไปแข่งขันฟุตบอลสโมสรโลก ของเชลซีตลอดการแข่งขันที่อเมริการวมถึงอัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะด้วยนะครับตลาดซื้อขายนักเตะเปิดแล้วนะครับตอนนี้วันที่1ถึงวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะครับก็จะเปิดรอบแรกแล้วก็ปิด5วันแล้วกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งคือวันที่16มิถุนายนนะครับก็หวังว่าเชลซีจะมีการ เสริมทัพได้ทัน โดยเฉพาะกองหลัง ก่อนที่จะไปลุย FIFA Club World Cup นะครับ เอาละครับเนี่ยมาพูดคุยกันสบายๆประมาณนี้นะครับกับผม BEER CFC ทุกคืน ก่อนนอน เวลาประมาณ 4-5 ทุ่มนี่แหละนะฮะก็จะพยายามไม่ให้ดึกเกินไป ไปกันที่คอมเมนต์กันนิดนึง นะครับวันนี้ไปทักทายคอมเมนต์ มีใคร ที่เข้ามาพูดคุยกันบ้างเดี๋ยวผมขอขยายหน้าจอนิดนึงนะ มันมองไม่ค่อยเห็น คุณนรินทร์สวัสดีครับ ผมเอาหน้าจอมาไว้ตรงนี้ดีกว่าฟ้าบ จะได้ขอดูคอมเมนต์ชัดๆนะวันนี้มันไม่ได้มีข่าวเยอะก็เลยเข้ามาทักทายกันแล้วก็ขออาศัยช่วงอ่านคอมเมนต์ในช่วงท้ายรายการ นะครับ คุณอิ๋วสวัสดีนะครับขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันนะครับคุณนรินทร์บอกว่าอยากได้เบรนท์เวส นะครับ มาร์ค เกฮีกับเบนเวตสนใจเบนเวตเลยใช่ไหม ทำไมไม่มีทีมสนใจเกียวเคเรสเลยอาร์เซนอลยังหันไปหาเบนจามินเซสโก้ นะครับก็ ทีมที่สนใจก่อนหน้านี้ก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ รูเบน โมริมเนี่ยก็เป็นเจ้านายเก่าของ เกียวเคเรสด้วยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเสริม มาเทอุสคุนย่าเรียบร้อยแล้วสำหรับยูไนเต็ดเนี่ย ก็น่าสนใจ ว่า เกียวเคเรสเนี่ยจะเล็งมาทางไหนแต่ถึงก่อนหน้านี้ถ้าเป็น เชลซีกับแมนยูไนเต็ดซึ่งเชลซีได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แมนยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปสักถ้วยหนึ่งเนี่ยนะก็เชลซีเนี่ยเป็นทีมที่น่าสนใจกว่าแต่ผมคิดว่า คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของเชลซี ยังคงเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮน แล้วก็วิกเตอร์เกียวเคเรสเนี่ยเป็นเป้าหมายอันดับ2ถ้าไม่สามารถคุยดีลกันได้ลงตัวนะซึ่งก็ไม่ลงตัวมาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วในเรื่องของค่าเหนื่อย นะครับของวิกเตอร์โอซิมเฮนนั่นเอง ทำให้จริงๆแล้วก็มีบางสื่อเนี่ยรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้ที่จะคว้าตัววิกเตอร์เกียวเคเรสเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าถ้าได้ฮูโก้เอกิติเคเนี่ยก็เป็นไปได้ แหมยากที่จะจัด3กองหน้าเลยหรือเปล่าหรือที่จะจัดมาค่อยปล่อยยืม หรือปาดหน้าป้องกันคู่แข่งไว้หรือเปล่าปาดหน้าคนอื่นหรือเปล่า นะครับก็เนี่ยช่วงนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ คุณนพรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณ Earth the Blue บอกว่าวันนี้สตูสวยขอบคุณนะครับ คุณ NTK1905 สวัสดีครับพี่เบียร์สวัสดีครับชอบ AGTK ไหมเนี่ยถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผมเฉยๆ ผมคิดว่า มันสูงแหละแต่มันบางไปหน่อย ถ้าเทียบ2คนเลียมดีแลบกับ AGTK คือมันสไตล์คล้ายกันแต่ผมชอบดีแลบมากกว่าเพราะว่าเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับขอแค่พัฒนาแต่ยังไม่ใช่ตัวจบในตอนนี้ทั้งคู่อ่ะผมอยากได้ตัวจบอยากได้ World Class สักตัวหนึ่ง มาเพื่อพร้อมที่จะลุย ถ้วยใหญ่ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ไม่อยากจะมารอพัฒนาอีกนะครับสำหรับ AGTK ก็เหมือนกันแต่คิดว่ามีความเป็นไปได้นะที่เชลซีจะซื้อมา แล้ว ปล่อยยืมหรือยังไม่ได้ใช้งานหรือเปล่า นะสำหรับ2คนนี้แต่ถ้าซื้อมาแล้วไม่เสริม อีกสักคนหนึ่งแบบ World Class อย่างที่เราคุยกัน3คน ตอนนี้มันเป็นงูกินหางอยู่ว่าสโมสรไหนใครจะได้ไปไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนวิกเตอร์เกลเคเรสหรือว่าแม้แต่เบนจามินเซสโกเองก็ตามนะที่ เชลซีเนี่ย อาจจะไม่ได้มองเป็นเป้าหมายต้นๆแต่ถ้าเราเห็นอาร์เซนอลตอนนี้กำลังเดินหน้านะครับที่จะปิดดีลสำหรับเบนจามินเซสโกให้ได้ แล้วถ้าเชลซีเนี่ย ไม่สามารถปิดดีล เบอร์ต้นๆนะใน list ได้เนี่ย อาจจะหันมาปาดหน้าอาร์เซนอลหรือเปล่า อันเนี้ยก็ต้องลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ เราพอจะลุ้นแชมป์ลีกไหมก็ต้องบอกว่าตอนนี้สำหรับทีมปัจจุบันเนี่ยมันยังยากเกินไป แต่ว่ายังมีช่วงเวลาที่ซัมเมอร์นี้ตลอดซัมเมอร์ที่เราจะติดตามอัปเดตข่าวสารกันแบบใกล้ชิดนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เปิดตลาดซื้อขาย นะครับ เพราะนั้น ขอดูก่อน ขอดูการเสริมทัพของเชลซีก่อน นะครับ ซึ่งแน่นอน กองหน้าเรากำลังลุ้นว่าจะได้ใครมาเพิ่ม นะครับ ซึ่งไม่ได้จบแค่ตัวเดียวอย่างเลียม ดีแลปแน่นอน กองหลังนะครับ เราประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บตัวหลักยังไว้ใจไม่ได้อะไรตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะนั้นน่าจะมีการเสริมแน่ และจะมีการเสริมเร็วด้วย ก่อนที่จะไปเตะฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ นะครับ แล้วมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่ากองหน้าจะได้ใครเพิ่มนะครับ ก็ ประมาณนี้ผมอยากจะมาพูดคุยในอารมณ์แบบนุ่มๆ สบายๆบ้าง คิดว่าตอนนี้น่าจะภาพชัดเสียงชัดก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Channel BEER CFC แล้วก็รายการ Chelsea Everyday จะกลับมาพบกันทุกคืนก่อนนอนเพื่ออัปเดตข่าวสาร Chelsea หรือถ้ามีข่าวด่วนข่าวล่าอะไร Confirm Here we go อะไรจาก Fabrizio Romano ผมก็จะรีบมารายงานทันทีนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม BEER CFC และน้องๆเพื่อนๆ ชมรมเชลซีประเทศไทยด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี ผมลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้ว